สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าแฟนผีทุกท่านเลยนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับสรุปข่าวแมนยูประจำวันอังคารที่ 14 ธันวาคมนะครับวันนี้เรามาเกาะติดข่าวสารประจำวันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับทั้งมีการจับสลากที่โกลาหลมากเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงการอัปเดตข่าวสารต่างๆของแมนยูวันนี้เรามาติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะกันโตน่าล่าข่าวแมนยูแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนผมให้ทำคลิปนี้ด้วยนะครับใครสนใจ add ไปที่ไลน์นี้ได้เลยมาจากกันโตน่าลุ้นรับเสื้อฟรีด้วยนะครับ20ท่านแรกได้สกรีนเสื้อด้วยนะครับใครสนใจก็ไปที่ LINE แอดนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็มีทางด้านของสปอนเซอร์เจ้าเก่านะครับกระเบนเหน็บนั่นเองแก้อาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่ารวมไปถึงสมุนไพรยาธาตุจอมทองนะครับแก้อาการกรดไหลย้อนและก็อินส์นะครับมากกว่าเสื้อยืดธรรมดาต้องอินส์นะครับใส่ทำงานใส่อยู่บ้านก็สบายแล้วก็ดูดีได้ทุกวันด้วยตัวละ129 บาทนะครับเพียงสั่งซื้อสินค้าครบ5ตัวแจ้งโค้ดว่ากันโตน่านะครับก็ลุ้นรับเสื้อแข่งชุดเหย้าโรนัลโดของแท้ไปเลยประกาศรางวัล 25 ธันวาคมนี้ใครสนใจก็ไปที่ Ins Apparel นะครับผม อ่ะก็ผลการประกบคู่ UCL รอบ 16 ทีมสุดท้ายออกมาแล้วนะครับมีปัญหากระท่อนกระแท่นเล็กน้อยในการจับสลากหนแรกตอน 6 โมงเย็นนะครับวุ่นวายเลย ข้อกำหนดหลักๆในรอบนี้ก็คือทีมจากลีกประเทศเดียวกันแล้วก็ทีมจากกรุ๊ปเดียวกันในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยไม่สามารถพบกันได้นะครับคู่แรกเบนฟิก้าจับมาพบกับเรอัลมาดริดอันนี้ผ่านไปได้คู่แรกไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ติดข้อกำหนดใดๆนะครับคู่ต่อมาทีมรองในคู่นี้เป็น บียาร์เรอัล นะเป็น บียาร์เรอัล แต่อันเดรอาชาวินครับแกมือทองมากๆจับลูกบอลขึ้นมาแกะออกมาพลึบเป็นแมนยูเฉยเลยนะครับซึ่งชัดเจนว่าใส่ลูกบอลมาผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าแมนยูกับบียาร์เรอัลไม่สามารถเจอกันในรอบนี้ได้นะครับเพราะว่ามาจากกลุ่ม F เหมือนกันเพิ่งจะเตะกันมาเองนะครับทำให้ต้องจับกันใหม่จนบียาร์เรอัลก็จับไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันนี้ก็บงไปแล้ว1ครั้งนะครับเพราะว่ามีการใส่ลูกบอลมาผิดนะฮะคู่ต่อมาครับทีมรองเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับที่ตั้งขึ้นมาก่อนแต่ว่าตอนที่ผู้ดำเนินรายการเอาลูกบอลของฝั่งทีมแชมป์กลุ่มมาใส่ให้จับสลากเนี่ยดันลืมหยิบลูกบอลของแมนยูมาใส่ด้วยนะครับก็เลยทำให้ลูกบอลในรอบนี้มันไม่ครบนะครับในการจับก็เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในรอบที่2ซึ่งก็ทำให้การจับในคู่ต่อๆไปมันรวนทั้งหมดนะครับแมนยูก็โดนจับไปเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงจนเป็นกระแสเฮ้ยพี่โดเจอเมสซี่อีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนแรกซึ่งตรงนี้แหละที่เริ่มเกิดปัญหานะครับเพราะว่าแอตเลติโกมาดริดเขาแถลงการผ่าน Twitter ว่าเอ้ยกำลังติดต่อไปหา UEFA นะและก็สอบถามถึงความถูกต้องในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาโดนจับไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกทางที่ทีมงานไม่ได้ใส่ลูกบอลของแมนยูมาด้วยมันก็เกิดความผิดพลาดในรอบการจับรอบนั้นนะครับ จนกระทั่งยูฟ่าต้องแถลงการขอโทษถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อ้างว่าเป็นเรื่องของระบบการจับสลากของซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่มีปัญหาในการให้ข้อมูลกับพิธีกร แล้วก็ทีมงานบนเวทีนะครับทำให้จับลูกบอลมาใส่ผิดใส่ถูก จึงต้องขอจับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็เลยมีการจับสลากกันใหม่ตอน 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย จนได้การประกบคู่ออกมาดังต่อไปนี้นะครับจับรอบ 2 ไม่พลาดแล้วนะก็จะเป็นซาลซ์บวกนะครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เบนฟิก้าพบกับอาแจ็กซ์นะครับเชลซีพบกับลิวอันนี้จับ 2 รอบก็ได้ลิว2รอบนะครับมือดีมาก แล้วก็มีแอตมาดริดนะครับเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตราหมีเจอผีแดง แล้วก็บียาร์เรอัลพบยูเวนตุสอินเตอร์มิลานพบกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มาปิดด้วยคู่บิ๊กแมตช์ปารีสแซงต์แชร์กแมงพบกับเรอัลมาดริดนะครับมาดริดเซ็งเลย ตอนแรกจับเจอเบนฟิก้ารอบ 2 เจอปารีสซะงั้นนะครับก็เรียบร้อยกันไป สรุปว่าแมนยูก็จะโคจรไปพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับซึ่งเอาจริงๆผมว่าก็ไม่ได้เบาไปกว่าปารีสในรอบแรกเท่าไหร่อยู่แล้ว และก็เป็นทีมที่อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับครั้งล่าสุดที่แข่งกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปปี 1991 ถึง 92 ในรายการ Cup Winners' Cup นะครับย้อนกลับไปประมาณ 30 ปีที่แล้ว ผมก็ยังไม่เกิดนะฮะแล้วแมนยูก็ไม่ชนะในการเจอกันทั้ง 2 เกมนั้นด้วยนะครับก็คือไปกลับเสมอ 1 แล้วก็แพ้1นะครับแต่ผ่านมา 30 ปีแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการพบกันตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างกุนซือก็เปลี่ยนหน้าไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นดิโก้ซิเมโอเน่แล้วก็ราฟรังนิกนั่นเองแต่จุดหนึ่งที่แฟนๆชี้มานะครับก็คือเราจะมีตัวแปรสำคัญเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเพราะว่าสมัยที่พี่แกค้าแข้งอยู่ที่สเปนน่ะอยู่กับเรอัลมาดริดแกชอบยิงตราหมีมากๆนะครับโดยที่มีตัวเลขทั้งหมดทำไป 25 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ในการพบกับแอตเลติโกมาดริด 35 เกม ตอนที่แกย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสก็เคยทำแฮตทริกใส่ตราหมีใน UCL ด้วยนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีตลอดเวลาที่เจอกับทีมนี้ โดยแมตช์นี้จะเริ่มเตะกันในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ตอนนี้ยังพอมีเวลาให้ราฟรังนิกได้เตรียมทีมเพิ่มเติมไปก่อน แล้วช่วงตลาดมกราคมจะมีใครเพิ่มเติมเข้ามาในการเสริมทัพก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับ ทีมก็น่าจะมีความแข็งแกร่งขึ้นในการไปเจอกับแอตเลติโกมาดริดในรอบนี้นะครับ อัปเดตใหญ่ต่อมานะครับเกี่ยวกับเกมค่ำคืนนี้นะ จริงๆแมนยูก็จะมีเตะกับเบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกนะครับสรุปแล้วสิเตะบอเตะเนี่ยนะครับหลังจากที่มีข่าวว่านักเตะและก็สตาฟบางคนของทีมเราติดโควิดไปนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสโมสรก็รีบหารือกับฝั่งของผู้จัดอย่างพรีเมียร์ลีกทันทีเลยนะครับเพื่อหาทางออกว่าสรุปเอาไงดีจะเตะหรือว่าไม่เตะ แต่เบื้องต้นครับสโมสรแมนยูก็ตัดสินใจเลือกปิดสนามซ้อมแคริงตันในฝั่งของทีมชายไปก่อนนะครับ 24 ชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยสูงสุด แต่ฝั่งของทีมหญิงกับทีมเด็กยังสามารถซ้อมกันได้ตามปกติใน bubble ที่ปลอดภัยของตัวเองนะครับ ซึ่งแน่นอนพอปิดฝั่งทีมชายไปเนี่ยมันก็ทำให้ทีมเราไม่สามารถซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเกมกับเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับ เพราะว่าหลังจากจบเกมนอริชมา ก็ยังไม่มีการซ้อมแบบ full session เลยนะครับ มี เจอผลตรวจเป็นบวกกันซะก่อน ก็เลยทำให้ยังไม่มีการซ้อมเพื่อเตรียมนะฮะ press con ก็ยังไม่ได้ press เหมือนกัน ยังไม่รู้เลยว่ามีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับนักเตะอย่างไรบ้างนะครับ จนกระทั่งเมื่อเช้าสโมสรก็ confirm ออกมาแล้ว 100% ว่าแมตช์นี้เป็นอันต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับ มีการ postpone ไปแล้ว แล้วก็จะประกาศให้ทราบถึงวันแข่งใหม่ในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้แมนยูเบรนท์ฟอร์ด ตี 2:30ไม่มีนะครับ เลื่อนไปแล้ว ส่วนในเกมถัดไปที่เราจะเจอกับไบรตันวันเสาร์นะครับเทเลกราฟโดยเจมส์ดักเกอร์ก็บอกว่า ยังบอกไม่ได้ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเกมนั้นขนาดไหนนะครับ อาจจะต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปก่อน เพราะว่าจริงๆตัวเลขการติดเชื้อในทีมเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าเกิดมาเทียบกับจำนวนขุมกำลังทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้กระจายหนักมาก แต่ว่ารอดูไปก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์นะฮะ พอไม่มี press con แบบนี้เราก็เลยไม่รู้ครับว่านักเตะ อาการแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะวิกตอร์ลินเดเลิฟที่เจ็บหน้าอกไปในเกมกับวัตฟอร์ดนะครับจนต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกมนั้น คือจะมีภาพที่ลินเดเลิฟจับหน้าอก แล้วก็ดูจะหายใจติดขัดนะครับ สีหน้าไม่ค่อยดี เพื่อนๆก็ตกใจกันหมดนะครับ ต้องรีบเข้ามาดู เหมือนจะมีปัญหาเรื่องของการหายใจอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ อัปเดตล่าสุดจาก Athletic UK ก็บอกนะครับว่า อัตราการเต้นของหัวใจลินเดเลิฟในเกมตอนนั้นเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากอยู่ประมาณ 10 นาทีนะครับจนเปลี่ยนออกมานั่งพักเนี่ยก็ยังเห็นว่ายังหายใจติดขัดอยู่ แต่ข่าวดีก็คือหลังจบเกมครับสตีฟแมคแนลลี่ แพทย์ประจำทีมที่ดูแลอาการเนี่ยตรวจเช็คอย่างละเอียดแล้วนะครับนักเตะมีอาการที่โอเคขึ้น แล้วก็อยู่ในขั้นที่ไม่อันตรายและปลอดภัยและก็ถือว่าอุ่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในเกมถัดๆไปเนี่ยจะลงไหวหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามสถานการณ์กันนะครับก็ขอให้หายไวๆนะครับลินเดเลิฟเพราะว่าไปเห็นอาการพวกกุนเกโร่เห็นพวกเอริกเซนมาแล้วมาเห็นแบบนี้กับนักเตะตัวเองก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเรื่องของการหายใจต่างๆนะครับหายไวๆนะครับข้ามมาดูตลาดซื้อขายกันบ้างนะครับวันนี้ทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าว tier หนึ่งของอิตาลีก็อัปเดตนะครับว่าโจนลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาได้มีการนัดพูดคุยกับมิโนเรโอล่านะครับที่เมืองโตริโนประเทศอิตาลีนะครับโอ้โหชื่อฝรั่งเนี่ยมากันเต็มในช่วงวันที่ผ่านมานะครับมีการพูดคุยกันแล้ว โดยทั้งคู่ได้มีการพบปะกันที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้นัดกันชิลๆนะแต่ว่าเป็นการเจรจาทางการเพื่อจะคุยธุรกิจกันนะครับก็คงจะมีการคุยดีลต่างๆที่เรโอล่าดูแลอยู่นะครับ โรมาโน่บอกว่าทั้งคู่เนี่ย ทั้งตัวของเรโอล่ากับลาปอต้ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากๆมาหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการพูดคุยกันหนเนี้ยจะคุยกันหลายเรื่องแน่ๆซึ่งก็อาจจะมีดีลของปอล ป็อกบาหรือว่าดีลของเออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะว่าก็เป็นอีก2นักเตะที่เตรียมจะมีการย้ายทีมอย่างหนักเลยในช่วงมกราคมหรือว่าซัมเมอร์นี้ ในมุมของป็อกบาเนี่ยผมว่ามันก็พอจะเป็นไปได้ในการไปบาร์ซ่าเพราะว่านักเตะก็จะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้นะครับก็กำลังมองหาทีมใหม่อยู่และตอนนี้นักเตะก็กำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยกว่าจะหายกว่าจะฟิตเต็มร้อยกว่าจะอะไรต่างๆมากมายไปรอเซ็นฟรีซัมเมอร์ทีเดียวเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ก็คุยล่วงหน้าไปก่อนได้กับบาร์ซ่าเนี่ยก็อาจจะมีการยับพูดคุยกันกับไรโอล่านะครับนอกจากว่าป็อกบาจะยืนกรานส่วนตัวว่าเฮ้ยผมอยากไปมาดริดมากกว่าอันนี้ก็อาจจะล่มไป ส่วนฝั่งของฮาแลนด์ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าบาร์ซ่าจะทุ่มไหวขนาดไหนนะครับเพราะว่าฝั่งนี้จะมีค่าตัวอยู่ราวๆ75ล้านยูโรเป็นการฉีกสัญญาในซัมเมอร์นะครับบาร์ซ่าน่าจะไม่ได้มีเงินทุนเยอะขนาดนั้นนะ นอกจากนั้นนะครับคุณพ่อของเฟรงกี้เดยอง ดาวดังของบาร์ซ่าตอนนี้ก็ตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับข่าวเชื่อมโยงลูกชายของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเพราะว่าก็มีข่าวเชื่อมโยงกันมาบางๆในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแมนยูต้องการกองกลางคนใหม่บาร์ซ่าต้องการเงินก็เลยอาจจะมีการจับมาโยงกันนิดหน่อย ซึ่งคุณพ่อของเดยองก็ตอบนักข่าว จากสื่อ AD นะครับเป็นสื่อจากฝั่งเนเธอร์แลนด์ เขาก็บอกว่าข่าวเกี่ยวกับบาเยิร์นเกี่ยวกับแมนยูเนี่ยเหรอคือผมเข้าใจนะว่าบาร์ซ่าต้องการเงินถ้าทีมไหนกล้าทุ่มให้ก็พอจะมีลุ้นจะได้เดยองไปนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่เท่าที่รู้ว่ามี5ทีมในยุโรปสนใจตัวเดยองอยู่1ใน5ทีมนั้น อาจจะเป็นแมนยูก็ได้ แต่อย่างที่แกบอกครับยังไม่มีอะไรขยับทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตกใจกับอะไรข่าวของเดยองตอนนี้นะครับ ขณะเดียวกัน โรมาโน่ก็ยังรายงานด้วยนะครับว่านิวคาสเซิลจะเกี้ยวกาด จะดุดันมากๆในตลาดหน้าหนาวหนนี้นะครับเพราะว่าทีมต้องรีบเสริมแกร่งให้เร็วที่สุดไม่งั้นมีสิทธิ์ตกชั้นได้นะครับอีกอย่างเนี่ยเจ้าของของเขาก็รวยมากๆอยู่แล้วเป็นกลุ่มทุนซาอุนะครับของเจ้าชายบินซาลมานเงินทุนเนี่ยน่าจะไม่มีอั้นอยู่แล้วน่าจะทุ่มได้หนักๆเลยนะครับหนีตกชั้นซะก่อน ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือนิวคาสเซิลตอนนี้ก็คือเจสซี่ลินการ์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นดีลยืมตัวหรือว่าดีลซื้อขาดก็ตามซึ่งโอกาสเป็นไปได้ก็ยังมีสูงตามเดิมนะครับเพราะว่าบทบาทของลินการ์ดในแมนยูตอนนี้ในยุคของรังนิกเนี่ยก็ยังไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับยังถูกมองว่าเป็นตัวสำรองอยู่เกมล่าสุดก็ลงไปพบกับยังบอยส์นะครับแล้วก็เล่นไม่ค่อยออกด้วยเล่นไม่ค่อยจะโดดเด่นในสายตาของรังนิกสักเท่าไหร่นะครับก็ยังมีโอกาสในการย้ายสูงนะครับถ้าเกิดนักเตะต้องการจะลงสนามอย่างต่อเนื่องแล้วก็ลุ้นไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่งเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลกนะครับ ปิดท้ายด้วยเรื่องของอองโตนี่มาร์เซียลหน่อยนะฮะนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีข่าวหนักเลยว่าจะย้ายออกเพราะว่าเอเย่นของเขาออกมาพูดเองในช่วงวัน2วันที่ผ่านมานะครับว่านักเตะในความดูแลของตัวเองเนี่ยไม่มีความสุขไม่แฮปปี้กับบทบาทในทีมนะครับพูดเอาไว้กับ Sky Sport นักข่าวอย่างลอรี่วิทเวลนะครับเป็นนักข่าวฝั่ง Athletic UK ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปถามราล์ฟ รังนิกว่าเอ้ยยังไงดี กับข่าวลือของมาร์เซียลในการย้ายนะครับรังนิกก็ตอบตามสไตล์ตัวเองอยู่แล้วตอบแบบตรงฉินไม่มีความเกรงใจอยู่แล้วนะครับก็บอกว่า ผมจะไม่ตอบคำถามของเอเย่นนักเตะผ่านสื่อหรอกนะ ตัวนักเตะยังไม่ได้บอกอะไรกับผมในเรื่องนี้เลยถ้าเขาต้องการจะย้ายออกจริงๆเขาต้องมาแจ้งกับผมหรือไม่ก็แจ้งกับบอร์ดบริหารโดยตรงไม่ใช่ไปพูดผ่านสื่อแบบนั้น เรื่องของมาร์เซียลเนี่ยหลังจากที่เราซ้อมก่อนเกมกับคริสตัลพาเลซเขาก็ได้ลงซ้อมไปบ้างแล้วนิดหน่อยแต่สุดท้ายเขาก็ไปบอกกับหมอว่ายังลงเล่นไม่ไหวผมยังเจ็บเข่ามากๆอยู่เลยนะครับทำให้เราก็ต้องรอและก็ดูสถานการณ์ต่อไปว่าจะจบอย่างไรรังนิกก็รออยู่ว่านักเตะจะมาบอกความต้องการเมื่อไหร่นะครับ ผมว่าถ้าเกิดมาร์เซียลอยากจะย้ายจริงๆเนี่ยแล้วแจ้งกับรังนิกโดยตรง รังนิกก็คงจะไม่ขัดขวางอยู่แล้วนะครับคะแนนพิศวาสรังนิกไม่ได้มีอยู่แล้ว แต่แค่ว่าผู้ซื้อจะมีเข้ามาหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นการยืมตัวมากกว่าก็ต้องติดตามกันต่อเพราะว่าถ้าเกิดจะให้มาซื้อตอนนี้เลยแอบยากนิดนึงเพราะมาร์เซียลสัญญาเหลือเยอะแต่บทบาทกับทีมน้อยลงเล่นน้อยฟอร์มไม่ค่อยเห็นนะครับและเวลาลงก็ไม่ได้ฟอร์มดีมากมาย ด้วยความที่มูลค่ามันสูงตามสัญญาเนี่ยจะหาคนซื้อขาดก็อาจจะยากนอกจากเสียว่าแมนยูจะยอมขายขาดทุนนะครับซึ่ง ไม่รู้นะว่าแมนยูจะยอมขายขาดทุนมากน้อยขนาดไหนนะครับสัญญาเหลือถึงปี 2024 นะทำให้สถานการณ์ตรงนี้ในการขายอาจจะแอบติดขัดนิดนึงก็ต้องดูแหละว่าทีมไหนจะกล้าทุ่มให้กับดีลนี้ของมาร์เซียลนะครับโอเคนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูประจำวันนี้นะครับอัปเดตกันไปหลายเรื่องนะ UCL ตลาดซื้อขายรับดังนิกต่างๆนะครับถ้าเกิดชื่นชอบฝากด้วยกด subscribe ให้กันนะครับเพจลงข่าวเรื่อยๆเลยนะครับช่วงนี้ไปฝากกดไลค์กันด้วย Instagram ก็มีนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับที่ LINE แอดลิงก์นี้นะครับมีกระเบนเหน็บมียาธาตุจอมทองนะครับแล้วก็ INS นะครับผมใส่ทำงานใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวดูดีทุกวันเลยนะครับตัวละ129 บาทใครสนใจจัดไปที่ INS Apparel Facebook หรือว่าจะไปที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในรายการ siamsport halftime แล้วก็สยามสปอร์ตเจาะประเด็นช่วงนี้กันตัวหน้าไปแล้วสวัสดีครับ